เขาว่ากันว่าอยู่บ้านสวนบ้านฟาร์มเนี่ยอาหารการกินมีเพียบพร้อมครับไม่มีวันอดแน่นอน วันนี้พี่เอฟก็เลยลงไปดูที่หลังสวนครับ ด้านหลังสวนเนี่ยจะมีกอไผ่ที่พี่เอฟปลูกไว้หลายปีแล้ว ไม่ได้เป็นไผ่หวานหรือไผ่กิมซุงนะครับเป็นไม้ไผ่ตรงธรรมดาของเรานี่แหละ เพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยพี่เอฟจะใช้ลำไม้ไผ่เอาไว้ใช้ประโยชน์ด้วยเพราะว่าพี่เอฟเลี้ยงวัวแล้วก็เลี้ยงไก่ครับเอาไว้ทำคอกงัวแล้วก็ทำเล้าไก่เอาไว้ซ่อมแซมครับเวลาของมันเสียหายช่วงนี้ฝนตกชุกหรือว่าฝนตกหนักมากครับพี่เอฟก็เลยลงมาดูหน่อไผ่พี่เจี๊ยบกระซิบมาว่าหน่อไม้ไม่ใช่หน่อไผ่ <laughs> นึกว่าจะเอาหน่อกล้วยขึ้นไปปลูกซะแล้ว หน่อไม้มีค่อนข้างเยอะเลยครับ วันนี้ขุดขึ้นไป 5 หน่อครับ ยังเหลืออีกเยอะเลย รอให้เขาแตกหน่อขึ้นมาใหญ่ๆก่อนแล้วเราค่อยลงมาเอาใหม่ต่อไปต้องใช้อุปกรณ์การขุดแล้วครับ พวกกระเสียมอะไรอย่างนี้ครับ วันนี้เอามีดอีโต้ลงมาอย่างเดียว เพื่อนๆรู้จักไหมครับมีดอีโต้ <laughs> พวกที่เหลือเนี่ยเลี้ยงไว้อีกสักอาทิตย์หรือ 2 อาทิตย์ครับมาขุดใหม่เนี่ยน่าจะหน่อใหญ่กว่านี้หน่อที่ขุดขึ้นไปเนี่ยพีเอฟก็ทำการปอกผิวออกมาเลยครับเสร็จแล้วเดินขึ้นมาก็เจอแก้วมังกรสุกอีกแล้วครับชุดเดียวกับที่เราเก็บไปเมื่องวดที่แล้ว ตอนนี้เริ่มสุกอีกแล้วครับชุดนี้ต้องรีบเก็บครับไม่ต้องรอให้แดงมากเพราะว่าฝนตกบ่อยเหลือเกินจะทำให้แก้วมังกรจืดได้แล้วถ้ายิ่งแก้วมังกรได้น้ำเยอะๆเนี่ยแก้วมังกรจะเกิดอาการแตกครับเนื่องจากการบวมน้ำช่วงนี้ฝนตกเยอะมดก็ยิ่งเยอะครับมดก็จะเริ่มขึ้นมากินแก้วมังกรเราครับ รู้สึกว่าจะกินไปหลายลูกแล้ว เพราะว่าช่วงนี้ฝนตกมดก็คงหากินลำบากครับ ก็เลยมาพึ่งเรา <laughs> มาขโมยแก้วมังกรเรากินซะงั้น แบบนี้เขาบอกว่าใครเร็วใครได้ครับ เพราะฉะนั้นเราต้องรีบเก็บเพราะว่าที่สวน PF เนี่ยไม่ได้ใช้ยาฆ่าแมลงหรือสารเคมีอะไรเลยครับ ปล่อยกันแบบธรรมชาติอ๋อวันนี้จะเป็นการต้มหน่อไม้ครับ ต้มจืดหน่อไม้ เพราะว่าก่อนที่จะมาเก็บหน่อไม้เนี่ย PF แอบเห็นแล้วครับว่ามีหน่อไม้ก็เลยไปซื้อขาหมูมาเตรียมไว้ ต้มจืดหน่อไม้ใส่ขาหมูครับและอีกอย่างหนึ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือเห็ดหอมเอามาแช่น้ำไว้ครับช่วงรอต้มหน่อไม้ทิ้งน้ำแล้วก็มาหั่นขาหมูเตรียมไว้เลยครับก็อย่าลืมนะครับว่าของ PF เนี่ยเป็นหน่อไม้ตรงหรือที่เขาเรียกว่าต้นหน่อไม้ไผ่ตรงครับก็จะมีรสชาติค่อนข้างขมเราต้องต้มน้ำทิ้งประมาณ2หรือ3น้ำครับช่วงรอต้มหน่อไม้สุกพีเอฟก็จะมาหั่นไก่เตรียมไว้ครับเพราะว่าอีกเมนูหนึ่งก็คือไก่ทอดกรอบให้เด็กๆครับต้มเสร็จแล้วหน้าตาก็ประมาณนี้ครับเพื่อนๆไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมมีหมูสับครับเพราะว่าพี่เจี๊ยบไปจัดฟันมาเคี้ยวขาหมูเหนียวๆไม่ได้ครับพี่เอฟก็เลยต้องใส่หมูสับครับปั้นก้อนหมูสับใส่ลงไปต้มจืดหน่อไม้ขาหมูเสร็จแล้วเราก็มาต่อกันด้วยการทอดไก่กรอบเลยครับเริ่มจากเราหมักไก่เสร็จแล้วเราก็มาผสมแป้งครับแล้วก็คนแป้งให้เข้ากับตัวไก่เลย เสร็จแล้วเราก็ใช้ถุงก๊อบแก๊ปที่เป็นถุงหิ้วแหละครับเอามากางไว้แล้วเราก็เอาแป้งโรยใส่ก้นถุงครับแล้วเราก็นำไก่ที่เราหมักกับแป้งไว้เนี่ยเอามาใส่ที่ถุงเลยครับแล้วก็โรยแป้งกบอีกทีนึงขั้นตอนแบบนี้ไม่ได้ยุ่งยากเลยครับพี่เอฟเห็นมาจากหนังการ์ตูน <laughs> เสร็จแล้วเราก็มัดปากถุงครับทำให้ถุงโป่งพองนิดนึงครับแล้วเราก็เขย่าเขย่าไปเรื่อยๆครับเขย่าให้แรงพอประมาณเขย่าพลิกซ้ายพลิกขวาเขย่าวนไปวนมาเขย่าให้แป้งเนี่ยทั่วๆไก่เลยครับไก่จะได้ขึ้นเกล็ดครับ พอเราเขย่าเสร็จแล้วหน้าตาไก่จะเป็นประมาณนี้ครับ ก่อนที่เราจะนำลงไปทอดในกระทะเนี่ยให้เราจับชิ้นไก่ขึ้นมา แล้วก็เขย่าให้แป้งหลุดออกจากไก่ให้หมดครับ เสร็จแล้วให้นำไก่ที่เราเขย่าแป้งออกหมดแล้วเนี่ยลงไปทอดในกระทะได้เลยครับ ไก่มันจะขึ้นเกล็ดสวยงามเลย พอเรานำไก่ลงกระทะแล้วเราอย่าเพิ่งไปยุ่งอะไรกับเขาครับ ให้แป้งโดนความร้อนและเซ็ตตัวก่อน ถ้าเกิดเรารีบไปคนเนี่ยแป้งจะหลุดออกมาได้ พอแป้งเซ็ตตัวแล้วเราก็ค่อยคนไก่ครับพลิกไปพลิกมาดูสีเอาแค่เหลืองพอประมาณครับ แล้วให้เขาขึ้นมาสุกต่อทางด้านบน หน้าตาประมาณนี้ครับ กินได้